สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ยายจีขอสวัสดีเด้อจ้ะ ผู้ใดถูกนำออเรียมแน่จ้าหวยลาวพัฒนา ออเรียมเพิ่นเข่าเด้อจ้ะ ออเรียมเพิ่นเข่าสองศูนย์จ้ะเป็น ล่างหกตัว ถ้า เอฟ ซี ท่านใดเล่นหกตัวก็จะมีโชคเนาะออเรียมเนาะจ้ะเนาะ แต่ถ้าไหนเพิ่นบ่บ่ได้เล่นเนาะจ้ะ เพิ่นเล่นหาตัวล่างกับก็หลุดไปจ้ะบนก็หลุดไป จะงวดนี้ คลิปนี้เนาะจ้ะละงวดวันที่สิบสามมีนานี่เนาะจ้ะเนาะมีนา ยายจีก็จะลงให้สองแนวทางเนาะจ้ะสองอาจารย์ อาจารย์เอียกอาจารย์เรียมนะคะ เดี๋ยวยายจีจะให้เบิ่งเนาะจ้ะ ว่าออเรียมเพิ่น เข้าแบบใดแน่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ตัวหนังสือก็ดีพี่น้อง ร้านเขาก็ยังบ่เปิดพี่น้องไปแล้ววันนี้นะจักเขาเจ้าไปใส่คือสิแม่นพาพ่อไปหาหมอเด้อพ่อเพิ่น ฟอกไต ลาวพัฒนาออเรียมวันที่สิบเอ็ดเนาะค่ะเนาะ ไว้เล่าออกสองศูนย์ สี่แปดห้าหก ออเรียมเด่นวิ่งวิ่งรูดออเรียมเนี่ยเนาะจ้ะมันก็มีทั้งห้าและก็ศูนย์แต่ส่วนมากเพิ่นจะเป็นหน่วยเด้อจ้ะ ออเรียมเพิ่นจะ เป็นหลักหน่วยของออเรียม สองตัวเพิ่นนะจ้ะเพิ่นก็จะมีมีหลักสิบของเพิ่นจังซี่นะจ้ะสูตรของเพิ่นนะ แต่มันก็ เข้า บน จากห้าเป็นหน่วยเนาะค่ะนะวิ่งเพราะว่าออเรียมเพิ่นก็ให้ให้กลับแต่ก็ มาคุยกันกับว่ามันหลายคู่ก็เลยบ่อยากให้กลับนะจ้ะเพิ่นก็เลยคิดว่าเออเอาตามนี้แหละถูกคือถูกผิดคือผิดจังซี่นะจ้ะ แต่เพิ่นเป็นหน่วยเด้อจ้ะออเรียมนะตัวเด่นวิ่งรูดนะ ยายจีก็บ่ได้เขียนให้เนาะว่าหน่วยออเรียมเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เข้าตกกันจ้ะเข้าสองศูนย์ สองศูนย์ล่าง ก็ถือว่าเข้าเนาะจ้ะเพราะว่า เอฟ ซี ของยายจีเพิ่นมีทั้ง ล่างหกตัวล่างห้าตัวบนเนาะค่ะเนาะ ห้าก็ เข้าหาหกบนเนาะจ้ะออเรียมศูนย์ก็เข้า สองศูนย์ล่างเนาะค่ะเนาะ หน่วยเพิ่นกลับมาจ้ะ แต่ห้ามาเป็นหลัก สิบเนาะจ้ะเนาะ ก็ถือว่าโอเคเนาะจ้ะ เพราะออนเรียมบอกว่าถ้า เอฟ ซี บอกว่า มันเยอะไปมันหลายคู่ไปก็ไม่ต้องกลับนะคะ แต่ถ้า เอฟ ซี บอกว่าโอ้ยถ้ามันส้นตัวอื่นนำข่อยก็สิกลับแล้วก็แล้วแต่ เอฟ ซี เด้อพี่น้อง ยายจีก็ให้แค่เป็นแนวทางเด้อจ้า มีอะไรพูดคุยกับยายจีได้นะคะ เบอร์ใต้คลิปเด้อจ้าสุขภาพ อะไรก็ดีจ้าจะลงแนวทางก็ได้นะคะ ยายจีคุยแบบสบายๆได้จ้าไม่มีปัญหากับยายยายจีจะไม่มีปัญหา จะมีอะไรพูดคุยกับยายจีได้นะจ๊ะ จ้าเดี๋ยวยายจีจะ ลงสองแนวทางเด้อจ้าอเอียดเนาะจ้ะเนาะแล้วออนเรียมลงออนเรียมก่อนเนาะจ้ะออนเรียมได้มาแล้วจ้า ตามเด้อจ้า ตามออนเรียมอเอียดอเอียดก็ผิดมีผิดมีถูกนะคะ มันก็มีเขามีรุดเปิ้ลอะไรจ้าอาจารย์ไหนก็ดีจ้า ยายจีก็จะพยายามอาจารย์ก็พยายามคือกันจ้า สงสาร เอฟ ซี คือกันนั่นแหละจ้าเป็นยังอันกล้องยายจีคือบ่ชัดเนาะจ้าเปิดเต็มแล้วไฟก็ดีหรือมันเป็นจังไดเนาะ โอ้ยกล้องยายจีคือบ่ชัดเนาะมันเป็นจังไดวะพี่น้อง มั่วๆเนาะพี่น้องไฟก็เปิดเบิดแหละ ลาวพัฒนา ยายจีเลื่อนเบิ่งก่อนน่ะ พี่น้องมันก็เต็มอยู่ได้ไฟนะแต่เป็นหยังคือบ่ชัดเนาะพี่น้อง อาถ้าบ่ชัดก็จะเขียนตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง สิบสาม มีคอ จีจังหน่อยยายจีก็เฒ่าลงเหี่ยวลงเหี่ยวลงพี่น้องบ่เคยอยู่จ้าเทื่อบ้านนะ นี่แต่พี่น้องน่ะมาเอิ้นเอาไปใส่ได้ก็ให้ยายจีไปนำ บ่มียายจีก็บ่ม่วนว่าว่าพี่น้องเอ้ยแต่จีน่ะสิตายเลยพี่น้องมันเมื่อยนั่น <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยจักจังไดเนาะ บุญล้นทับพี่น้องเอ้ยปีนี้นะเป็นปีไปคักพี่น้อง อะ แคปหน้าจอเด้อจ้า สิได้ล่ะ เจ้าหน้าเขียนผิดเขียนถูกพี่น้องเว้า ไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ออนเรียม นี่ก็เอิ้นเลยได้พี่น้อง สิเอิ้นไปสิได้ก็เลยว่า ให้พักแน่กว่า ให้ ลงแนวทางให้ เอฟ ซี ซะก่อนก็เลยว่าสิเจ้าก็ใส่ข่อยป้างานข่อยบอกเลยว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอิ้นอยู่เกลียวๆอยู่ คือสิบ่ไปดอกมื้อนี้ถ้าบ่ลงให้ เอฟ ซี แล้วนะสิบ่ไปพี่นี่ต้องลงแนวทางให้ เอฟ ซี ก่อนจังสิไป นี่พี่น้องเอ้ย เด่นวิ่งรูด ส่วนมาก เป็นหน่วยเด้อจ้ะเป็นหลักหน่วยเด้ออเรียมนะ พี่น้องให้สังเกตเบิ่งยะจิ เวลาจับคู่เด้อพี่น้องงวดนี้เพิ่นได้หกกับหนึ่งเด้อจ้ะบนล่าง หน่วยเนาะพี่น้องเนาะเขียนตรงนี้เนาะหน่วยไปเลยเนาะพี่น้องพี่น้องจะได้เข้าใจเนาะจ้ะ หาพี่น้องว่าโอ้ยหน่วย บางทีก็มาเป็นหลักคือกันเด้พี่น้องมันก็เว้าบ่ได้อีกแล้วเนาะพี่น้อง ยายจีก็เลยบ่อยากเขียนปานใดแต่ก็ได้เขียนเลยเนาะพี่น้อง จับคู่เด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ยายจีเอาเอาเอาเหล็กเหล็กน้อยขึ้นหน้าเด้อจ้ะ ศูนย์หก หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหก สองหนึ่ง สองหก สี่หนึ่ง สี่หก ตัวกันเด้อจ้ะ กัน กันคือเก่าจ้ะเมื่อกี้เพิ่งกับเขาตัวกันตัวร่องเนาะจ้ะกันก็คือรองนะคะเพิ่นเขาตัวกันเด้อสองศูนย์ยานี่จ้ะ ตัวกันนะคะสามหนึ่ง สามหก ศูนย์หนึ่ง สองสี่โอ้ยนาทีหนึ่งว่าจะขีดเขียนผิดเนาะจ้ะ แคปหน้าจอด้วยจ้ายายจี้ให้แกเป็นแนวทางด้วยจ้า ดีใจน้ำด้วยจ้าถ้าผู้ได้เล่นหกตัวล่างนะจ้า อาจารย์เรียม เพิ่นเน้นหกด้วยจ้า เด่นหกด้วยจ้าเด้อ ถ้าติดหกเพิ่นกะ ศูนย์หกสองหกสามหก สี่หนึ่งหก สี่หกเด้อจ้าเพิ่นเน้นมาจ้า ต่อไปยายจิจะให้เบิ่งของอเอียดเนาะจ้ะอเอียดเพิ่นก็ขอโทษมาเด้อจ้ะอเอียดงวดนี้หลุดนะจ๊ะอเอียดอเอียดเพิ่นก็หลุดไปจ้ะงวดนี้ แต่ตัวตัวเด่นวิ่งเพิ่นน่ะเพิ่นจะเป็นตัวหลักสิบเด้อจ้ะ อันนี้อเอียดจะเป็นหลักสิบท้ายอเอียดก็จะมีอีกต่างหากท้ายก็คืออยู่ในนี้ทั้งท้ายทั้งหน่วยทั้งหลักสิบอยู่ในนี้แต่แต่เป็นหลักของเพิ่นนั่นจะเข้าตัวนี้เด้อจ้ะ จะได้ มันจะมีเป็นสี่กับห้า สี่กับห้าเด้อจ้ะแต่ตัวจับคู่เพิ่นอยู่ในตัววินเพิ่นโบบ่เข้าเด้อจ้ะหลุดไปเด้อจ้ะอเอียดขอโทษด้วยนะคะอเอียดบอกขออภัยด้วยนะตามใหม่นะจ๊ะมีเข้ามีหลุดนะจ๊ะ ไอซีต้องเข้าใจนะจ๊ะ ทุกอาจารย์นั้นน่ะแหละค่ะเขาเป็นแบบนี้แหละจ้าเดี๋ยวมีเข้ามีหลุดเดี๋ยวปังไม่ปังแบบนี้เนาะจ้ะเนาะตามสูตรจ้า สองอาจารย์เด้อจ้ะทั้งอเอียด ทั้งออนเรียมนะคะ สิบสามมีคอ สองห้า หกเจ็ดอเอียด นำโชค มันบ่ออกพี่น้อง ลาวพัฒนา ตัววิน ตัววินของอเอียดเด้อจ้า ก็จะมี สอง ห้า หก สี่ แปดจ้า เดี๋ยวเว้ยยายจีก็ดีเนาะ จับคู่จ้าสองสอง สองห้า สองหก สองสี่ สองแปด ห้าห้า ห้าหก ห้าสี่ ห้าแปด หกหก หกสี่ หกแปด หกแปด สี่สี่เอาอยู่ตรงนี้เด้อพี่น้อง สี่สี่ สี่แปด แปดแปด อเอียดเพิ่นเด่นสองเด้อจ้า ติดสอง คือเพิ่นเด่นเด้อจ้า จะแคปหน้าจอเด้อจ้า ถ้าถูกใจ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้ยายจีนเด้อจ้าเพื่อบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณออนเรียมอเอียดด้วยนะจ๊ะที่ให้แนวทางมาลงในช่องสไตล์ยายจินะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่าน จงโชคดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ